ขุดมันขุดมัน จะออกแบบใดกินแบบใดมัน
หาวิธีจะเอาออกอะไรโอ้มัน
หาวิธี
มันกลายเป็น อะอะไรไม่มีหนูหรอก
ฮะ นี่ก็มาโหลดหวาน มันจะได้กินบ่ล่ะบัน จะได้กินแบบใดล่ะ ได้ ได้บ่ <laughs> บ่ได้กินดอก <laughs> อืม
มันจะขุดยังไงล่ะทีนี้
อืม โอ้ย มันดันต้นมะละกอออกมาแต่กะเพราเฮาที่ละบาดนี้
เอา ได้
เอากะเพราออกบ่
ต้องเอาออกก่อนแหละ
เออ เอากะเพราออกก่อน ลองซับหัวนี่มุนซะละหัวนี่อยู่ข้างนอกนี่
ไม่โดนหรอก เอามาสกัดโอ้โดนลากมาก่อ
อืม มะละกออีก มึงมันเป็นจะได้กินบ่
กำลัง กำลังจะเริ่มงาม
อืม
โอ้ยโดนเขียวแป๊ดเลย
นี่พี่น้องหัวมันมากสิเลย ได้กินบ่เนาะ <laughs> ได้กินบ่เนาะ
คืออะไร โอ้ยมันต่อกันนี่หมดประเด็น
ฮะ โอ้ยหัวมัน มันต่อมานี่เหรอ เอ้ยมันสองเครือนะนะ
ได้เลิกแล้วใช่ไหม
เรื่องแล้วแต่ว่ามัน
เลิกแล้วมันจะเรายังไงมันซ้อน
มันซ้อนเข้าไปในรากมะม่วง
มัน <laughs> มันมาแล้ว โหอย่างเดียวพี่น้องมามุนแล้ว
เน่าเหรอ
แล้วซับนี่เนี่ยนะเออไทยงัดออกทีละหน่อย
อืม ใหญ่เลยล่ะ
ในหัวมัน
มันใหญ่เกินไงหัวมันใหญ่เกิน
อ๋อหัวมันมองเห็นอยู่น่ะ
มันเบียด มัน
มองเห็นอยู่มันแต่งัดไม่ได้ไงงัดงัดที่เราที่หน่อย
มันเบียดกับไอ้นี่ไงมันเบียดกับรากต้นไม้เนี่ย
มันเบียดรากมะละกอเบียดรากไอ้ไอ้อะไรนะต้นยอ
ต้องเอาไมโครมา
เอาไมโคร <laughs> ต้องไมโครมากดใช่ไหม
ไปหมดแล้วขอบบ้านแล้ว
เออมันจะได้กินดีบอพี่น้อง
ได้ครึ่งได้ครึ่งหัวแล้ว
ได้ครึ่งหัวแล้ว
<laughs>
อ้า
โอ้โหอ่ะ
ยได้ครึ่งหัวแล้ว พี่น้องได้ครึ่งหัวแล้วเนี่ยเนี่ยครึ่งหัวแล้ว
เอาคิดนะนะพี่บอกแกฉันไม่ไหว
เดี๋ยวจะคลอดอยู่เชือก
เนาะดู
ลงบ้านผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไม่ให้ตังค์หนูที่ไหนล่ะ
ได้ครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะ
ไปสวนสอบ
เดี๋ยวมันจะได้กินดีซ้ำใดพี่น้องล้างเอาได้ใส่ได้ซ้ำแน่ละจ้ะ
ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ให้ ตังค์หนู ลงผิดตาราง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใหญ่
โอ้มัน อันนั้นอะไรหินหรือว่าอะไรนั่นน่ะ
หินนี่แหละมันจมอยู่
นี่เครื่องนึงอยู่หมองนี้หรือว่าจะเกินเครื่องป้านอาจจะเกินเครื่องอยู่หรอก มันหวานเกิน โอ้หัวบักใหญ่
โอ้มันกิน
ไม่กินเข้าไปโน่นเลย
อืม
เอาออกได้ไหมน่ะ โอ้ถ้ามันดินดีๆเนาะหัวมันตรงจะใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม มันอยู่ที่แคบเกิน
เออ โอ้ก็ปีนั้นแหละปีที่แล้วยังมันไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ปีนี้เราโหใหญ่ๆ ระวังสายข้างหลังน้ำ <laughs> ท่อน้ำ ได้ไหม
งัดไม้งัดหินไม่ขึ้น
มันเป็นก้อนอิฐ ดังแกรกเลยมาจะได้บ่ได้เมิดดอกพี่น้องเอ้ย
อย่ามัน
เออ น่าจะบ่ได้เมิดดอกจ้ะอาจจะได้แค่ ส่วนๆแค่นั้นละบาดนี้ โอ้ยได้มาอีกแล้วจ้าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
โอ้มันอยู่ลึก
โอ้ยพี่น้องมุนเมิดดิ
มันลงไปอีกนะเนี่ย
มุน <laughs> มุนอัญญาเกิดมุนอัญญา
โอ้ยอยู่ฝั่ง
เออมุนอัญญาได้มีอีกแล้ว <laughs> นี่จ้า ได้มีอีกแล้ว โอ้ยเป็นเครื่องล่ำดีเลยพี่น้องยังหัวบักใหญ่เลย
ไปเอาที่ไหนมาเนี่ยมันนั้นเนี่ย
ฮะ ก็ปลูกที่ปลูกไว้ ได้ไงปลูกปีที่แล้วยังไม่ใหญ่ขนาดนี้ปีที่แล้วได้หัวแค่นี้นะ ปีนี้โหใหญ่มาก อลังการค่ะพี่น้องอลังการ ยังเหลือบ่อนี่เลย อะไรเอ็กเซสหนึ่งเอ็กเซสหนึ่ง หัวไปโน่น โอ้พอพอแล้วแหละมะละกอตาย
ก็ว่างั้นแหละเอาออกไปอีกมะละกอตายเนี่ย
เออ เอออันนี้หมดแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย
นี่ก็เหลือนี่แหละเหลือกระจุกนี่เลยเนี่ย
แล้วก็จุ
เนี่ยมันลงลงไปข้างล่างนู่นน่ะ
อุ้ย มันลงล่างเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสับออกก่อน
อุ้ย อุ้ยนี่กระจุกนึง ได้มีอีกแล้วค่อยๆค่อยๆ
โอ้ว่าแล้วมันสอดเข้าไปใต้ต้นมะกอ
มะละกอถึงเด้งขึ้นวันนี้เนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างล่าง โอ้ลึก
อุ้ยเยอะมากเลยอ่ะเดี๋ยวเอาไปไอ เอาไปล้างเอาพี่น้องไอ้ล้างละขูดวงนี้มันออกเอาได้อีดอกก็ไปล้างเกลือแป้งออกแล้ว โอ้ยพี่น้องมัน ของหวานที่ของหวานแซ่บๆ โอ้ท่าน
โอ้มันไม่ได้อยู่แค่นี้มันอยู่ลึกนะเนี่ย
ไม่ ไทยถ้าเราไม่เอาออกนะมันมันจะไอ้มันจะดันมะละกออีกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องออกมันก็แตกขึ้นมาอีก
อืม แตกไหม
เอาทำยังไงแตกแตก
เอองั้นก็ปล่อย ลึกมันลึกลงไปอีกแล้วนะมันอยู่ใต้ต้นโคนมะละกอนู่น
ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม
ไม่หมดมันลงลงไปอย่างเงี้ย
โอ้ย มะละกอค่อยกำลังเป็นหน่วย งาม อู้ยังเหลือหลายเลยพี่น้อง เหลือหลายคัก อุ้ยมันลงไปลึกมากเลยเนาะ
อืม
อุ้ยหัวใหญ่คัก ป้าดเป็นตอนซ่อนหากสิได้กินบ่ล่ะพี่น้อง พอแล้วไทยมุนหมดแล้วล่ะ <laughs> เละหมดแล้วล่ะ
เละแล้วแหละ ปล่อยมันให้มันมันอาจจะเกิดขึ้นมาอีก
เออเอาเอาสับไอ้ไม่ให้มันออกไม่ให้มันแตกขึ้นมาแค่นั้นน่ะเออ
อืม
อันนี้อู้นี่ไงนี่ได้อยู่นี่
เนี่ยเอาไปล้างเลยนะ
นี่ไปล้างเอาเนี่ย
เอาฝังไว้มะกอจะ สุดลงไป
เออ
ผมว่ามันแทรกมะละกอขึ้นมาอีกโอ้มันใหญ่กว่ารากมะละกอ
สับให้มะละกอ โอ้พี่น้อง เดี๋ยวไปล้าง ไปล้างล้างขูดแล้วพี่น้องได้อยู่เหลือตั้งเยอะเลยอ่ะ เหลือเยอะมาก มันลงลึก
โอ้มะละกอคอนเลย
ต้นมะละกอมันถึงได้เด่นออกมาไง
หัวมันจะไปไกลไปอยู่ใต้ต้นมะกอเลย
เออ เอามาเอาหัวนี่ออก จะได้ติด
ไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ย
โอ้ยนี่ได้มีอีกแล้วจ้าได้มีอีกแล้วบานนี่
ใหญ่มาก
อลังการพี่น้องอลังการงานสร้าง ขนาดปลูกแค่พื้นที่น้อยๆได้ได้กินได้เนาะ เราเนื้อแบบนี้ของหวานได้เฮ้ยแซ่บจ้า เจ๊ของหวานเจ๊ของหวานเอาหมอมาให้นั่นไอ้นี่น้อยเนี่ยกะละมัง เออ เอามากะละมังหรือถาดก็ได้เอาละ
ก็อาจจะตาย
โอ้ บ่ได้หมดดอกพี่น้องได้ยากได้หน่อย
ได้เรื่อง เนี่ยมันลงไปใต้มะละกอเนี่ย
เพราะว่า ยามมาต้นต้นยามต้นมะฮุ่งมันตายพี่น้องต้นมะฮุ่งกำลังเป็นหน่วยกำลังจะได้กินหน่วย เอาออกโอ้ อ่ะปลูกกะเพราลงไปต่อมันได้กินแค่นั้น คลิปนี้แค่นี้ละจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า ได้ได้พอเด็ดเค้กของหวานอยู่ เดี๋ยวไปล้างน้ำเอา โอ้ได้ซ้ำนี่ละจ้า ใส่ดอกหมอใหญ่ๆอยู่ จัดการของหวานจ้าพรุ่งนี้เจอกันของหวาน
ต้มแบ่งกันมันม่วง
บ้านๆ สวัสดีจ้ารอบหน้าเจอกันไหมจ้า
หากินยาก